ท่านสงกรานต์มีอะไรไหม
ครับ โหลครับ เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ คดีนี้เนื่องจากคดีนี้สำนวนคดีมีจำนวนมากนะฮะเอกสารมีจำนวนมากนะครับ ตอนนี้ระยะเวลาทำคำพิพากษาชั้นต้นก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ แต่ว่าในเมื่อศาลท่านมีคำพิพากษาในวันนี้ชั้นต้นนะครับ ทางจำเลยทั้งสองก็น้อมรับนะครับ แต่ว่าศาลลงโทษเฉพาะลุงพล นะฮะ ในวันนี้นะลงโทษเฉพาะลุงพลส่วนป้าแตนยกฟ้องนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในคำพิพากษา ศาลท่านก็แจ้ง ให้คู่ความ และจำเลยทราบในบัลลังก์ว่ามีความเห็นแย้งอยู่สองท่าน ก็คือผู้พิพากษาหัวหน้าศาล และก็อธิบดีผู้พิพากษาภาคเห็นให้ยกฟ้องคดีนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามผลตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นก็เป็นไปอย่างที่ ทนายสุรชัยนะฮะอธิบายให้ฟังแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ อย่างไรก็ตามความเห็นแย้งในส่วนที่ทางหัวหน้าศาลก็ดี หรือว่าทางอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4เห็นแย้งไว้ก็ดี ก็จะแนบติดสำนวนคดีนี้ไว้นะครับ ในส่วนนี้ ตอนนี้ต่อไปหน้าที่ของทนายก็คือต้องรวบรวม ต้องไปคัดถ่ายคำพิพากษาของศาลนะครับ คัดถ่ายคำพิพากษาของศาล แต่เนื่องด้วยว่าคำพิพากษาของศาลคดีนี้มีประมาณ100 กว่าหน้า 100 กว่าหน้ายังตรวจพิมพ์ไม่แล้วเสร็จ ยังเป็นต้นร่างอยู่นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก2 อาทิตย์ถึงจะไปถ่ายได้คำพิพากษาที่ส่งสำนวนออกมาได้ แล้วก็จะมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะยื่น อุทธรณ์ในส่วนของลุงพลต่อไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม คดีนี้นะครับ ยกฟ้องนะยกฟ้องอีกข้อหาหนึ่ง เรื่อง เคลื่อนย้ายศพนะฮะ เคลื่อนย้ายศพทั้งลุงพลป้าแตนยกฟ้องไป และในส่วนของค่าเสียหายทางแพ่งป้าแตนก็ไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องคดีนี้ ก็ประมาณว่าในส่วนของ ฝ่ายท่านอัยการโจทก์ก็ดี นะหรือว่าโจทก์ร่วมก็ดี อาจจะมีอุทธรณ์ในส่วนของ คดีที่กล่าวหาแต่แรก เพราะศาลไม่ลงตามฟ้องนะฮะ ศาลไม่ลงตามข้อหาที่กล่าวละที่ฟ้องแต่แรก แต่ลงอีกข้อหาหนึ่ง และยกฟ้องอีกบางส่วน ในส่วนนี้ทางพนักงานอัยการโจทก์หรือโจทก์ร่วมก็อาจใช้สิทธิอุทธรณ์ได้ ประมาณว่าต่อไปข้างหน้านะครับ นอกจากจำเลยจะยื่นอุทธรณ์คือลุงพลจะยื่นอุทธรณ์ในส่วนคดีที่ศาลลงโทษแล้ว ทางโจทก์ อัยการโจทก์ก็ดีหรือว่าโจทก์ร่วมก็ดี เขาก็มีสิทธิ์ที่ยื่นอุทธรณ์ในส่วนที่ศาลยกด้วยก็ได้นะครับ แต่ในระหว่างนี้ต้องขอคัดคำพิพากษาก่อนครับ รายละเอียดนะฮะตอนนี้ลึกมาก เยอะมากนะฮะรายละเอียดเยอะมากนะคำพิพากษาก็อ่านอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงถึงเสร็จนะฮะประมาณนี้นะครับ ถามว่าในส่วนของคดีที่เราสืบพยานหลักฐานมาตั้งแต่แรกนะฮะในชั้นต้น นะในส่วนของจำเลย ในส่วนของทีมทนายก็ทำงานร่วมกัน ก็สืบพยานต่อสู้คดีให้จำเลยทั้งสองได้สมบูรณ์นะครับในส่วนของทนายพยานหลักฐานก็นำเข้าสู่สำนวนอย่างสมบูรณ์ นะสมบูรณ์ที่สุดนะฮะเท่าที่ตรวจที่ทำสำนวนมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาแบบนี้อย่างที่ทุกท่านทราบนะฮะ ก็ต้องมาดูรายละเอียดแล้วก็น้อมรับนะน้อมรับคำพิพากษาแล้วก็ดูคำพิพากษาอีกทีหนึ่งจะได้ยื่นอุทธรณ์ต่อไปครับ
มีคำถามไหมครับ
ความเห็นแย้งของท่านอธิบดีผู้พิพากษากับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจะมีผลต่อการทำสำนวนในการยื่นอุทธรณ์ยังไงบ้างไหมครับ
มีผลเป็นอย่างมากครับเพราะว่า ความเห็นของท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลรวมทั้งท่านอธิบดีภาค 4ก็เป็นความเห็น ที่มีเหตุมีผลว่าไม่สมควรลงโทษไม่สมควรว่าจำเลยทั้งสองกระทำความผิดตามคำฟ้องที่อัยการเสนอมา รายละเอียดเหตุผลในความเห็นแย้งของสองท่าน ยังไม่ทราบรายละเอียดทราบแต่ว่ามีความเห็นแย้ง ทั้งสองท่านอาจจะมีความเห็นแย้งเหตุและผลอาจจะต่างกันก็เป็นได้ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง ส่วนท่านอธิบดีก็จะอีกเหตุผลหนึ่งแต่ผลโดยสรุปท่านเห็นตรงข้ามกับคำพิพากษาวันนี้แล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง กับฝ่ายจำเลย เนื่องจากว่า เปรียบไปคล้ายๆกับว่ามีกรรมการสองท่านแต่มีท่านหนึ่งซึ่งตัดสินอยู่บนเวทีชี้ให้เราแพ้คะแนน ส่วน อีกสองท่านที่เห็นแย้ง น่าจะไม่เห็นด้วยก็เป็นประโยชน์เพราะว่าต้องมีความมีเหตุมีผลเป็นประโยชน์กับเราครับ
เหตุผลของท่านเหล่านั้นจะนำมาอ้างในสำนวนอุทธรณ์ด้วยไหมครับหรือว่าจะ
เขาจะประกอบเขาจะติดในคำพิพากษาอยู่แล้วแล้วก็ เราก็ต้องหยิบมาด้วยถ้าตรงของเราอยู่แล้วก็ไม่ต้องหยิบแต่ถ้าอีกเป็นประเด็นที่ไม่ตรงแล้วเห็นว่าเป็นคุณกับเราเราก็ต้องหยิบเข้ามาใส่ในคำอุทธรณ์ของเรานะครับ โดยสรุปก็คือ แพ้คะแนนไม่ได้แพ้แบบ เขาเรียกว่าเอกฉันท์นะ แพ้บางส่วนไม่ได้เป็นเอกฉันท์ไม่ได้แพ้โดยเอกฉันท์นะครับ
ฟังวันนี้แล้ว มีโอกาสที่จะมีพยานหรือหลักฐานใหม่ของฝั่งจำเลยที่จะยื่นอุทธรณ์ด้วยไหมครับ
ณถึงวันนี้เนี่ยเราสืบเข้าครบทุกประเด็นหักล้างแล้ว อย่างการว่าพาเด็กไป อย่างการว่าพาเด็กไปไม่มีประจักษ์พยานเห็น จำเลยที่หนึ่งหรือลุงพลอุ้มไป แล้วสำคัญสุดมูลเหตุจูงใจว่าลุงพลจะพาเด็กออกไปเพื่อประโยชน์อันใด หนึ่งได้ประโยชน์โดยตรง จากกรมธรรม์ประกันภัยสองได้ประโยชน์อย่างไรเครียดแค้นชิงชังอะไรกันไหมตรงกันข้ามรักใคร่สามัคคีธรรม ซึ่งอันนี้เราก็นำเสนอมาตลอดว่าไม่มีเหตุจูงใจใดๆที่ลุงพลจะอุ้มเด็กออกจากบ้านไป นะครับ นอกจากนี้แล้วเรายังหักล้างจากศพด้วย ถ้าลุงพลอุ้มเด็กไปจะต้องพบ DNA ผสานพันธุกรรมของจำเลยของลุงพลอยู่ในร่างน้องหรืออยู่ในเสื้อผ้าที่อุ้มไป อันนี้เป็นข้อหักล้างนิติวิทยาศาสตร์ ที่เรามาหักล้างว่าเอาศพนั่นแหละมาหักล้างว่าคนนี้อุ้ม เพราะฉะนั้น ในกระบวนการของศาลอุทธรณ์ก็จะมีข้อเท็จจริงที่อยู่ในสำนวนนั้น เราใช้นักวิชาการมาหักล้างด้วยนักวิชาการมาหักล้างในเรื่องเด็ก3 ขวบสามารถเคลื่อนไหวร่างกายไปถึงที่ จุดพบศพได้ไหมเราใช้ทั้งนักวิชาการ ด้านโภชนาการแล้วก็ใช้นักวิชาการที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็กว่าเด็ก3 ปีขนาดนี้สามารถถอดเสื้อผ้าเองได้แล้ว สถานะกล้ามเนื้อของเด็กวัยนี้ยิ่งยืดหยุ่นกว่าวัยผู้ใหญ่เราก็ใช้นักวิชาการเข้ามาสนับสนุนเบิกความแล้วเราก็ใช้นายพรานที่เคยขึ้นป่านี้มาตลอด ว่า เด็กคือลูกของเขาก็เคยขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ชาวบ้านก็สามารถนำวัวนำควายขึ้นไปเลี้ยงข้างบนได้ เรามาหักล้างให้เห็นว่า เด็กขนาดนี้ขึ้นที่สูงได้ แล้วก็นายพรานป่าก็เบิกความชัดว่าเด็กขึ้นไปเองได้ โดยสรุปสำนวนศาลอุทธรณ์ ก็จะใช้ที่เบิกความกันในศาลชั้นต้นนี่แหละ หยิบมาใช้ไม่มีหลักฐานใดๆเข้าไปเพิ่มเติมอีก เพราะว่ากระบวนการจะไม่ให้แล้วถือว่ามาเบิกความต่อหน้าศาลแล้วนะฮะ
ฟังดูจากคำพิพากษาวันนี้มีบทลงโทษเรื่องการกระทำการโดยประมาทใช้คำว่าโดยประมาทโดยสำคัญผิดว่าจำเลยจะเข้าใจว่าผู้ตายตายแล้วจึงนำขึ้นไปวางไว้
ครับ
บนภูเขาที่เกิดเหตุทำนองว่าเข้าใจว่าตายทั้งที่ยังบาดเจ็บอยู่ซึ่งถือเป็นการกระทำโดยประมาท ทนายฟังประเด็นนี้แล้วมีข้อโต้แย้ง
อันนี้เห็นได้ชัดว่า ท่านมองว่าไม่มีเจตนาฆ่า แล้วก็มีฟกช้ำที่คอด้านซ้ายกับศีรษะเนี่ยนะนั่นแสดงว่าจำเลยลุงพลเนี่ย อุ้มเด็กแล้วใช้มือกดที่ศีรษะหรือเปล่า ถ้ายิ่งบอกว่าข้อเท็จจริงอย่างนี้ยิ่งจะต้องมี NA DNA สารเนื้อลุงพลในศพของน้อง ท่านมองว่า ท่านมองว่าลุงพลไม่มีเจตนาฆ่าแต่อุ้มไปพักไว้ควรจะ ปกป้องน้องไม่ให้น้องเสียชีวิต เหมือนก็ขัดในตัวอยู่ ถ้าลุงพลอุ้มไปวางไว้ท่านมองว่า อุ้มไปวางไว้โดยที่เด็กยังไม่ตายนะ ถ้าตายแล้วอุ้มไปน่ะจะโดนข้อหา ซากซ่อนเร้นศพแต่ท่านมองว่าเด็กตายในที่สภาพอย่างนั้นแหละแต่ต้องมีคนอุ้มไป แต่ จำเลยชัยพลไม่มีเจตนาฆ่า จึงอุ้มไปวางไว้แล้วควรจะใช้ความระมัดระวังว่าที่ข้างบนไม่มีน้ำไม่มีอาหารให้น้องกินให้น้องรับประทานเลยถึงแก่ความตาย อันนี้ก็มาพิพากษาว่าลุงพล ทำประมาทเลินเล่อจนให้น้องถึงแก่ความตายก็ลงโทษตามมาตรา 291 เต็มสุดเลยก็คือ 10 ปี ซึ่ง มาตรา 291 เนี้ยผมจะเปรียบให้เห็นว่าถ้าเราขับรถชนคนตาย ก็คือเราไม่ได้ตั้งใจแต่เราขับรถชนคนตายนั่นแหละคือกระทำให้ตายประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตายลักษณะเช่นนี้มาตรานี้เดียวกันนะครับ
ครับคือประเด็นในเรื่องของ ประเด็นตามคำพิพากษานะครับตอนนี้ในส่วนของคดี เรายังไม่สามารถคัดคำพิพากษาได้เพราะคำพิพากษายังเรียงคือเป็นร่างเรียงอยู่นะครับยังพิมพ์ไม่เรียบร้อยยังไม่ตรวจร่างเรียบร้อย เจ้าหน้าที่บอกว่า15วันถึงมาถ่ายนะครับ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วถึงจะมาดูรายละเอียดในคำพิพากษาอีกทีหนึ่งว่าประเด็นแต่ละประเด็นที่ศาลหยิบยกมาลงโทษจำเลยในคดีนี้คือลงโทษลุงพลเนี่ยประเด็นไหนยังไงบ้างมีพยานจำเลยหักล้างตรงไหนบ้าง ค่อยยื่นคำให้การหรือว่ายื่นข้อต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์หรือว่ายื่นอุทธรณ์ไปในชั้นนี้นะครับ ส่วนประเด็นในเรื่องของความเห็นแย้งอันนี้ก็ยังไม่เห็นนะฮะ ก็ยังไม่ได้คัดถ่ายมาก็ขอไปดูรายละเอียดของความเห็นแย้งของท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลก่อนว่าเห็นแย้งกับผู้พิพากษา ที่เป็นเจ้าของสำนวนคดีอย่างไรหรือความเห็นแย้งของอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4เห็นแย้งอย่างไรก็ขอไปคัดถ่ายมาก่อนเพราะเอกสารความเห็นแย้งก็ยังไม่มีคำพิพากษาฉบับจริงก็ยังไม่มีนะครับยังคัดถ่ายวันนี้ไม่ทัน ขอเวลาในการที่จะไปหาเอกสารหรือว่าไปถ่ายเอกสารพวกนี้มาดูก่อนครับ ถึงจะแถลงรายละเอียดมากกว่านี้ได้ครับ
เหตุผลที่ท่านเชื่อว่าน้องขึ้นไปเองไม่ได้ ท่านเชื่อพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน แล้วก็ท่านก็เชื่อว่า เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน แม้จะยกกำลังไปมากแต่ก็เพื่อค้นหาความจริงว่าน้องขึ้นเองไม่ได้ ประกอบกับ นายชัยพลเอง ไม่สามารถยืนยันทางอากาศได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนอย่างไรสองช่วง ช่วงหนึ่งคือ9 นาฬิกาช่วงที่น้องหาย กับช่วงที่สองคือช่วงวันเดียวกันแต่เวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 3 โมงเศษๆนะครับ ท่านเชื่ออย่างนั้นแล้วก็เอามาประมวลกับข้อเท็จจริงต่างๆท่านก็เลยเชื่ออย่างนั้น ท่านก็เลยมีดุลพินิจและลงความเห็นว่าพาน้องชมพู่ไปแน่นอนนะครับ โดยสรุปก็คือไม่มีประจักษ์พยาน แต่ท่านก็ใช้ เจ้าหน้าที่สืบมาแล้วก็การใช้โทรศัพท์รวมทั้ง ข้อมูลแสงซินโครตรอน ในการว่าผมที่พบในรถกับข้างศพ เป็นอันเดียวกัน ซึ่งแสงซินโครตรอนฝ่ายจำเลยก็หักล้างว่า มันตรวจ DNA ไม่ได้ว่าเป็นเส้นผมชมพู่หรือไม่ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองมันเป็นชีววัตถุ รอยตัดมันจะไม่เสถียรเท่าโลหะวัตถุ แล้วก็แค่เส้นเดียวนะครับ ส่องกลาดแสงซินโครตรอนมีวัตถุประสงค์คือการหาสาร ในการพัฒนาว่าไอ้สิ่งปลอมปนหรือว่าวัตถุใดจะต้องมีสารเคมีอะไรเพื่อการพัฒนาไปในผลิตภัณฑ์หรือในความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ แต่ แสงซินโครตรอนเอามาใช้ในกระบวนการลงโทษ กระบวนการยุติธรรมเพิ่งเป็นคดีแรก นะครับเพิ่งเป็นคดีแรกเพราะฉะนั้นเราก็หักล้างในมุมนี้ไว้เหมือนกัน ว่าไม่สามารถรับฟังเป็นมั่นคงได้ เพราะเป็นแค่เส้นเดียวข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็เป็นชีววัตถุไม่มีความเสถียร แล้วรอยตัดนั้นน่ะไม่สามารถบอกได้ว่าตัดโดยคนคนเดียวและใช้วัตถุมีคมด้านเดียว เรากระจายข้อจริงไปว่า เป็นไปได้ไหมว่า ถูกแมลงสัตว์กัด หรือสัตว์ป่าเพราะมันอยู่บนเขา แล้วจะส่องยังไงถึงจะอธิบายได้ว่ามีดคมเดียวกับมีดสองคมหรือกับฟันสัตว์กัดแทะอย่างเงี้ยนะ
ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ นอกจากนี้
อยากฟังลุงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับความมั่นใจต่อชั้นอุทธรณ์ครับ
อยากฟังข้างหนึ่งครั้ง
แถลงนะครับ
ได้ครับได้
สำหรับลุงเองนะครับก็คงจะ
ขอไมค์ใกล้ไมค์หน่อยครับไมค์ไม่ดัง
สำหรับลุงเองนะครับก็คงจะ มอบให้เป็นหน้าที่ของทีมงานทนายนะครับ ที่ท่านจะต้อง นำ ข้อมูลต่างๆนะครับ ในชั้นอุทธรณ์ ก็วันนี้ลุงก็ น้อมรับนะครับในคำตัดสินของศาลชั้นต้นนะครับ ก็คงเป็นหน้าที่ของทีมงานทนายที่ท่านจะต้องพิสูจน์ให้ สังคมได้เห็นว่าลุงไม่ใช่ผู้กระทำความผิดครับ
มีอีกประเด็นหนึ่ง ที่ ฝ่ายจำเลยนำเสนอเข้าไปในสำนวน ว่าเด็กคุ้นเคยกับสุนัขชื่อปลาส้ม เราก็เอาครูฝึกสุนัขทหาร มาอธิบายว่า สัตว์เลี้ยงเนี่ย ถ้าใครให้อาหาร เขาไม่รู้บอกเป็นใคร เขาจะมีสัญชาตญาณใกล้ชิดกับคนคนนั้น เราเอาครูฝึกสุนัขทหารซึ่งเชี่ยวชาญในด้านพฤติกรรมประสาทของสุนัข มาเบิกความต่อศาลด้วย เพื่อหักล้างว่า น้องอาจจะเดินไปเองได้ เราไม่ได้หมายความว่าน้องเดินขึ้นสู่ที่สูงที่ตายได้ แต่น้องออกจากบ้านเพราะเหตุนั้นได้ อันนี้เป็นข้อหักล้างที่เรานำเสนอทั้งนักวิชาการ แล้วก็ ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสุนัขนะฮะ ข้อนี้เราก็เอาไว้ครบถ้วนชัดเจนแล้วสำคัญสูงสุดที่เรา หักล้างก็คือสารพันธุกรรมหรือ DNA ไม่พบในตัวน้องไม่พบ ใน กางเกงที่น้องสวมใส่ สำหรับเสื้อกล้ามที่น้องใส่สีขาววันนั้น ทั้งฝ่าย โจทก์เขาก็ ทั้งฝ่ายตำรวจเขาก็มองว่า จำเลยนั่นแหละ สับเส้นผมแล้วเอาเสื้อกล้ามน้องห่อเส้นผมลงมา เราก็เนื่องจากไม่มีใครเห็นเราก็พยายามนำเสนอให้ศาลเห็นว่า นายพรานป่า เคยไปขึ้นหาของป่า ก็เคยเห็นวัวเห็นควายเห็นควายไปเลี้ยงที่นั่นท่านก็มองว่า นายพรานคนนี้ก็บอกว่าเคยเห็นวัวกินเสื้อคนนี่แหละ เพราะฉะนั้นเราก็สันนิษฐานไว้ว่าเสื้อกล้าม แขนมันกว้างน้องก็สามารถถอดเองได้ อาจจะวัวหรือควายที่เอาไปเลี้ยงกินไปก็เป็นได้ ส่วนกางเกงยิ่งเป็นกางเกงขาสั้นเวลาน้องปลดทุกข์อาจจะถอดเองได้ต่อหน้าทำไม่ได้แต่พฤติกรรมของมนุษย์พฤติกรรมของเด็กวัยนี้ทำได้นะครับทำได้ อันนี้เราก็หักล้างให้เห็นว่าไม่ใช่เป็นเช่นนั้นอย่างเดียวอาจจะเป็นอย่างอื่นก็เป็นได้ ครับ
ศาลยื่นเงื่อนไขประกันอะไรบ้างอีกไหมครับ นอกจากหลักทรัพย์
ศาลได้เมตตาก็คือว่าศาลอนุญาตให้ประกัน ในหลักทรัพย์เดิมคือท่านปล่อยท่านให้ประกันในห้องพิจารณาเลยเป็นคำสั่งแต่เนื่องจากบริษัทสินมั่นคงประสบปัญหาด้านการเงินท่านก็ให้เปลี่ยนหลักทรัพย์ใหม่ในทุนทรัพย์เดิม นะครับ
วงเงิน
เป็นอย่างนี้นะฮะคือประกันเมื่อกี้นะครับผมก็ไป อยู่หน้าเจ้าหน้าที่พอดีแล้วก็นายประกันด้วยฟังคำสั่งศาล ศาลท่านสั่งให้ประกันในราคาเดิมนะฮะคือ 500,000 ประกันราคา 500,000 นะครับ แต่ว่าในส่วนของการใช้หลักประกันวันนี้ใช้โฉนดที่ดินเมื่อเป็นโฉนดที่ดินก็ต้องเพิ่มอีก 30% นะก็เลยตีราคาประกัน 650,000 ในราคาของโฉนดที่ดินนะครับแต่ว่าราคาประกันจริงคือให้ประกัน 500,000 เท่าราคาเดิม ในชั้นต้น
มีเงื่อนไขศาลกำหนดเงื่อนไขอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีเงื่อนไขครับไม่มีเงื่อนไขท่านสั่งให้ประกันเลยไม่มีเงื่อนไข ท่านสั่งแต่ในบัลลังก์แล้วบอกว่าให้ประกันจำเลยให้ประกันวันนี้ได้เลยราคาทุนทรัพย์เดิมคือ 500,000 นะครับ มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ
ขอบคุณ FC ผู้ให้กำลังใจลุงพลมาตลอด ผมก็เปรียบเปรยเหมือนว่า ยกที่หนึ่งเราแพ้คะแนนไม่แพ้น็อกนะครับ ยกที่สองก็จะเป็นคณะตัดสิน อีกคณะหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาน่าจะปีถึง2 ปี FC หรือผู้ให้การให้กำลังใจกับลุงพลก็อย่าเพิ่งหวั่นไหวยังมียกที่สองนะครับขอให้ มีความมั่นใจว่าสำนักกฎหมายธรรมรังสีไม่ทิ้งคนไข้ ระหว่างรักษารักษาให้จนสุดครับรักษาให้จนสุดครับขอบคุณทุกท่านนะครับใกล้ปีใหม่แล้วขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบสุขโชคดีทุกเมื่อทุกวันเทอญ